เราลงคำสอนใน YouTube ทุกๆวัน Channel ของเราคือ New Hope International Church Facebook ชื่อว่า Pastor Varun Laohaprasit หรือใน Instagram Pastor Lao ใน TikTok นะครับอาจารย์หมอ Varun หรือ Pastor Varun ขอบพระคุณมากที่เข้ามาฟังคำสอนนะครับผมเชื่อว่าพระวิญญาณของพระเจ้าจะทรงสอนและตรัสกับพี่น้องฉายพระแสงลงมาจากสวรรค์เข้าไปในจิตใจทำให้พี่น้องเกิดความเชื่อมากมายและพี่น้องจะมีพระคุณและฤทธิ์เดชของพระเจ้าที่จะนำคำสอนไปปฏิบัติผมเชื่อว่าพระเจ้ารักพี่น้องมากและพี่น้องก็รักพระเยซูและจะเชื่อฟังพระเยซูนะครับ พระเจ้าอวยพรครับพี่น้องวันนี้เราจะมาเรียนเคล็ดลับที่สำคัญมากในการดำเนินชีวิตที่มีชัยชนะในชีวิตของเราพระเจ้าอยากจะสอนเคล็ดลับนี้กุญแจที่สำคัญในนี้เพื่อมีชัยชนะพี่น้องอยากมีชัยชนะในชีวิตไหมครับผมเชื่อว่าพี่น้องอยากมีนะครับพี่น้องอยากจะมีความสำเร็จเกิดผลมีพระพรและเป็นพระพรแก่คนมากมายในคำสอนนี้เราจะเรียนว่าสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือเราอย่าเก็บเรื่อง แง่ลบ ความคิดแง่ลบการโกหกคำหลอกลวงและสิ่งที่ไม่ถูกต้องไว้ในหัวใจและความคิดของเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอพระองค์สอนเราขอพระองค์ทำงานในใจของเราให้เห็นความจริงของพระองค์และนำไปปฏิบัติในนามพระเยซูคริสต์เอเมน พี่น้องครับพระเจ้า สอนเราว่าให้เรานั้นเอาตาของเรามองไปที่พระเยซูคริสต์ ผู้เป็นผู้ริเริ่มความเชื่อและทำให้ความเชื่อสำเร็จ และมองไปที่เส้นชัยของเรา มารซาตานมันอยากจะทำให้เราพ่ายแพ้ มันอยากให้เรามองเป็นแง่ลบ มองปัญหาลมพายุในชีวิตรายงานของแพทย์ที่ว่าเราไม่ดีเราเจ็บป่วย หรือว่าอาจจะมีคนมาพูดใส่ร้ายเราทำร้ายเรา เราจะรู้สึกกังวลใจและเริ่มคิดในแง่ลบพระเจ้าบอกเราว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา เราอยู่ในโลกใบนี้ที่เราต้องทำสงครามฝ่ายวิญญาณก็คือ เนื้อหนังของเรา ที่อยู่ในตัวเรา ระบบของโลกนี้คนในโลกเป็นคนบาปเขาจะแกล้งเรานินทาเราเขาจะไม่ยุติธรรมกับเราและมารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วอาจจะยิงศรเพลิงใส่เรา หรือมันอาจจะทำให้เราเจ็บป่วยหรือมีปัญหา เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงสงครามฝ่ายวิญญาณและการสู้รบในโลกใบนี้ได้พระเจ้าถึงได้หนุนใจเราบอกว่าให้เราคิด เรื่องพระเจ้าว่าพระเจ้ารักเราอย่างไรและพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและจะสู้สงครามให้แก่เราในหนังสืออพยพบทที่14ข้อ14บอกว่าพระยาเวห์จะทรงรบแทนท่านทั้งหลาย พวกท่านจงสงบอยู่เถิด ให้เราใส่ความสงบเข้าไปในความคิดหัวใจของเราเพราะเราตระหนักว่าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้ทรงสร้างโลกและจักรวาลเนี่ยอยู่กับเรา สถิตอยู่กับเรารักเรา อยู่ฝ่ายเราจะสู้สงครามให้กับเรา เราเอาตาของเรามองไปที่พระเยซูมองไปที่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้ทรงอยู่ฝ่ายเรา และพระองค์ยิ่งใหญ่มากไม่มีศัตรูใดที่สามารถชนะพระองค์ได้อพยพบทที่14ข้อ14จากหนังสือพระคัมภีร์อีกตอนนึงบอกว่าพูดอย่างนี้นะครับพระเจ้าจะทรงต่อสู้เพื่อท่านและท่านจะต้องสงบสติอารมณ์และพักสงบมีพระสัญญาในพระคัมภีร์หลายตอนที่บอกว่าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราและพระเจ้าจะสู้ให้เราเราสามารถพักสงบและวางใจในพระองค์ได้ เราสามารถพักผ่อนในใจได้ เราอย่าเอาความกังวลความท้อแท้เข้าไปในใจของเราเราสงบใจบอกไม่เป็นไร สิ่งนี้ที่เกิดขึ้นพระเจ้าอยู่ฝ่ายฉันพระเจ้าจะสู้สงครามครั้งนี้ให้ฉันพระองค์เป็นพระผู้พิพากษาพระองค์เป็นพระเจ้าที่ยุติธรรม พระองค์จะสู้แทนฉันเฉลยธรรมบัญญัติบทที่20ข้อ4บอกว่าเพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายเสด็จไปกับท่านทรงต่อสู้ศัตรูของท่านเพื่อท่าน จะทรงช่วยกู้ท่าน ถ้าเราใส่ความเชื่อเข้าไปในใจพระเจ้าจะช่วยกู้ฉันพระเจ้าจะต่อสู้ศัตรู ของเราเพื่อเราจะชนะ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่3ข้อ22บอกว่าท่านทั้งหลายอย่ากลัวพวกเขาเลยพี่น้องอย่าใส่ความกลัวเข้าไปในใจ อย่าหวาดหวั่นอย่ากลัวเลย ขจัดความกลัวออกไปใส่ความเชื่อเข้ามาใส่ความมั่นใจในพระเจ้าเข้ามา มองที่พระเจ้าอย่ามองที่ปัญหาอย่ามองที่ศัตรูหรือปัญหาในชีวิตต่างๆอย่ากลัวพวกเขาเลย เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่านจะทรงสู้รบเพื่อท่านทั้งหลายพระคัมภีร์3ตอนนี้หนุนใจเราว่าอย่ากลัวอย่ากังวล มองไปที่พระเจ้าใส่ความเชื่อเข้าไปมั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้าว่าพระเจ้าของเรารักเรามีพระคุณแก่เราและพระองค์จะช่วยสู้สงครามให้แก่เราในชีวิต พี่น้องบางท่านที่กำลังฟังคำสอนนี้อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกว่าไม่ยุติธรรมเพื่อนที่ทำงานหรือพี่น้องของเราที่บ้านแสดงความไม่ยุติธรรมต่อเราหรือพ่อแม่อาจจะไม่แสดงความยุติธรรมต่อเรา หรือท่านบางคนอาจจะประสบปัญหาว่าบางคนทำผิดต่อท่านนินทาท่านแกล้งท่านขโมยท่านโกงท่าน หรือท่านอาจจะประสบความเจ็บป่วยอยู่ตอนนี้หรือสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะสูญเสียแฟนไปสามีไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นหย่าท่านไปทิ้งท่านไปท่านอาจจะสูญเสียบางสิ่งบางอย่างสูญเสียเงินไปหรืองานเจ้านายไม่ยุติธรรมต่อเราไล่เราออกจากงานแล้วสูญเสียพี่น้องนี่เป็นความจริงคือ ท่านและผมไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเราได้เราไม่สามารถไปดันมันให้ออกไปจากชีวิตของเราด้วยกำลังของเราเองได้ เราไม่สามารถหยุดสิ่งแง่ลบต่างๆหรือการถูกทำร้ายถูกทำผิดต่อเราให้มันหยุดที่จะไม่มาเข้ามาในชีวิตเราพี่น้องผมเป็นคริสเตียนมา40กว่าปีกับ50ปีแล้วนะครับโดนมาทุกรูปทุกแบบคนนินทาคนด่าคนเข้าใจผิดเขาทิ้งไปถูกคนกลั่นแกล้งอะไรเจอเยอะแยะคนยืมเงินก็ไม่ใช้ <laughs> มีปัญหาต่างๆไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถ หยุดสิ่งที่แง่ลบในโลกใบนี้ได้หรือคนทำผิดต่อเราได้เพราะเราอยู่ในโลกของความบาปและคนรอบตัวเรามากมายไม่เชื่อพระเจ้าและคนมากมายถูกใช้เป็นเครื่องมือของมารซาตานเราไม่สามารถหยุดสิ่งที่มันไม่ดีที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราได้เราอาจจะรู้สึกกังวล รู้สึกขมขื่นใจและอารมณ์เสียไม่สบายใจเมื่อสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นนี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์เรารู้สึกอารมณ์เสียไม่สบายใจขมขื่นใจและกังวลใจแต่ผมอยากหนุนใจพี่น้องหลังจากฟังคำสอนนี้พี่น้องยืนหยัดนะครับบอกข้าพเจ้าตัดสินใจที่จะไม่ยอมให้สิ่งที่ข้าพเจ้าควบคุมไม่ได้ภายนอกไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สถานการณ์สิ่งต่างๆที่เกิดภายนอกที่ข้าพเจ้าควบคุมไม่ได้มาควบคุมชีวิตของข้าพเจ้าข้าพเจ้าตระหนักว่าข้าพเจ้าสามารถควบคุมจิตใจของตัวเองว่าจะตอบสนองต่อสถานการณ์อย่างไรได้โดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเรามาเป็นลูกของพระเจ้าเรามีฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เราจะสามารถควบคุมการตอบสนอง ของเราต่อสถานการณ์รอบข้างที่เราควบคุมไม่ได้เราไม่ควรที่จะดำเนินชีวิตที่อนุญาตให้สิ่งที่แง่ลบต่างๆมาทำร้ายเราเราต้องพึ่งพาฤทธิเดชของพระเจ้าและปฏิเสธสิ่งแง่ลบที่จะเข้ามาอยู่ในจิตใจของเรา เราต้องประกาศว่าข้าพเจ้าขอตั้งกำแพงขึ้นมาโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ข้าพเจ้าจะไม่ยอมให้สิ่งแง่ลบในชีวิตเข้ามาในวิญญาณของข้าพเจ้าความคิดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะร้องเพลงนมัสการพระเจ้าข้าพเจ้าจะขอบคุณพระเจ้าเสมอข้าพเจ้าจะอยู่ในการพักสงบและข้าพเจ้ารู้ว่า พระเจ้าจะต่อสู้สงครามนี้ให้แก่ข้าพเจ้าและพี่น้องรู้ไหมเมื่อเราใช้ความเชื่อแบบนั้นเมื่อเราวางใจในพระเจ้าและประกาศด้วยปากว่าพระเจ้าจะต่อสู้สงครามให้กับเรานั้นพระองค์จะจ่ายคืนให้กับเราสิ่งที่เราถูกโกงไป สิ่งที่คนอื่นเขาทำไม่ยุติธรรมต่อเราสิ่งที่คนอื่นเขาแกล้งเราอาจจะเสียงานพระเจ้าจะให้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิม สุขภาพกลับมาดีกว่าเดิม สามีเราทิ้งเราไปเราจะได้คนดีเข้ามามากกว่าเดิมเราจะมีเพื่อนดีๆเข้ามาพระเจ้าสามารถเปลี่ยนขี้เถ้าให้เป็นสิ่งที่สวยงามได้และพระองค์จะทรงดูแลเราและทำให้สิ่งชั่วร้ายเหล่านั้นคนชั่วร้ายเหล่านั้นหรือเหตุการณ์เหล่านั้นที่มารซาตานพยายามทำร้ายเรานั้นให้มันหยุดลง และพระเจ้าจะจ่ายคืนให้แก่เรานี่เป็นข่าวดีแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือขณะที่สิ่งแง่ลบเกิดขึ้นเราต้องควบคุม และรักษาจิตใจของเราอย่าให้ความคิดแง่ลบการโกหกคำหลอกลวงของมารความเกลียดชังความไม่พอใจความกลัวหรือว่าความขมขื่นใจเข้ามาในหัวใจของเรา สุภาษิตบทที่4ข้อ23บอกว่าจงรักษาและรักษาจิตใจของท่านด้วยความรอบคอบและเหนือสิ่งอื่นใดที่ท่านต้องรักษาไว้ เพราะน้ำพุแห่งชีวิตไหลออกมาจากหัวใจ พี่น้องเราต้องรักษาหัวใจเราให้ดีๆสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพี่น้องนะครับคือสิ่งที่อยู่ในใจและความคิดและวิญญาณของท่านความจริงอันนึงในชีวิตมนุษย์ก็คือเมื่อท่านหว่านความคิด อะไรที่อยู่ในสมองท่านความคิดของท่านในใจของท่านท่านหว่านอะไรท่านจะเก็บเกี่ยวการกระทำเมื่อท่านหว่านการกระทำอะไรออกไปท่านจะเก็บเกี่ยวลักษณะนิสัยและเมื่อท่านหว่านลักษณะนิสัยอะไรออกไปท่านจะเก็บเกี่ยวลักษณะชีวิตและเมื่อท่านหว่านลักษณะชีวิตอะไรออกไปท่านจะเก็บเกี่ยวผลปลายทางก่อนที่ท่านจะทำอะไรก่อนที่ผมจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันเริ่มที่ความคิดมันเริ่มที่ มโนภาพเราคิดภาพพจน์ออกมาว่าอย่างไร ความคิดของเราจะทำให้เรามีท่าทีอย่างไรนำไปสู่ท่าทีและท่าทีของเราก็จะนำไปสู่การกระทำของเรา และการกระทำของเราก็จะนำไปสู่จุดหมายปลายทางว่าจะชนะเกิดผลสำเร็จ หรือล้มเหลวและพ่ายแพ้ นี่เป็นเหตุผลที่เราต้องระวังความคิด และสิ่งที่อยู่ในใจในวิญญาณของเราในสมองของเรา ในจิตวิญญาณของเราทุกอย่างเริ่มที่ความคิดของเราถ้าเราอยากมีความสำเร็จ เราจะต้องแน่ใจว่าความคิดของเราถูกต้องจิตวิญญาณของเราบรรจุสิ่งที่ถูกต้องในความคิดและจิตวิญญาณของเรา เพราะมันจะนำไปสู่ท่าทีอารมณ์การกระทำลักษณะนิสัย และจุดหมายปลายทางในชีวิต เราควรจะเติมหัวใจของเราให้เต็มไปด้วยสิ่งที่ดีของพระเจ้าไม่ใช่สิ่งที่ชั่วร้ายของโลกนี้สิ่งที่มาจากนิสัยบาปธรรมชาติความบาปมารซาตานและระบบของโลกนี้เราควรจะเติมหัวใจของเราให้เต็มไปด้วยความเชื่อของพระเจ้าความรักของพระเจ้าความเมตตาของพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าพระวิญญาณของพระเจ้าสติปัญญาของพระเจ้า และความจริงของพระเจ้าพระสัญญาของพระเจ้าเราไม่ควรจะเอาสิ่งโกหกเข้ามานี่เป็นเหตุผลที่ผมทำคำสอนเยอะมากเลยนะครับพี่น้องเพราะผมอยากให้พี่น้องคนไทยคน Lao และชนชาวเผ่าใช้เวลากับความจริงของพระเจ้าอย่าไปฟังคำสอนที่หลอกลวงที่ผิดในโลกใบนี้ไม่ใช่นักเทศทุกคนเทศในสิ่งที่ถูกต้องเขาอาจจะเอาความคิดของเขามาเขาไม่ได้ว่าไปตามพระคัมภีร์เราต้องระวังอย่าไปฟังสิ่งเหล่านั้นเพราะถ้าเป็นสิ่งที่ผิดเข้ามาคำหลอกลวงเข้ามามันจะมาฆ่ามาลักและทำลายชีวิตของเราเราต้องเอาพระคัมภีร์เข้ามาในใจของเราความจริงของพระเจ้าเข้ามาสดุดีบทที่119ข้อ9บอกคนหนุ่มสาวจะรักษาทางของตนให้บริสุทธิ์ได้อย่างไรก็โดยการดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระองค์เราต้องเอาพระวจนะของพระเจ้าเข้ามาในใจของเราอ่านพระคัมภีร์ศึกษาพระคัมภีร์อยู่โบสถ์ที่ดีที่สอนถูกต้องตามพระคัมภีร์ฟังคำสอนที่ถูกต้อง ไม่ใช่ความคิดของมนุษย์พี่น้องเวลาที่คนเทศนะครับท่านฟังนะอย่าเชื่อทุกเรื่องนะครับรวมถึงตัวผมด้วยนะครับอย่าเชื่อผมทุกเรื่องท่านต้องไปตรวจสอบกับพระคัมภีร์ว่าสิ่งที่เขาสอนและเขาพูดมันมีในพระคัมภีร์ไหมถ้าไม่มีนะครับเป็นความคิดของมนุษย์สดุดีบทที่119ข้อ11บอกว่าข้าพระองค์จดจำพระวจนะของพระองค์ไว้ในใจ เพื่อจะได้ไม่ทำบาปต่อพระองค์ ความบาปนำไปสู่ความตายความหายนะและการเน่าเปื่อย แต่ถ้าเราทำตามพระวจนะจะนำไปสู่ชีวิตความเจริญรุ่งเรืองพระพรและความสำเร็จนั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องใส่พระวจนะเข้าไปในใจผมบอกตรงๆผมไม่เคยเสียเวลาไปนั่งดูข่าวไร้สาระไปดู โซเชียลมีเดียที่ไร้สาระหรือถ้าผมเปิดฟังคำเทศนาของคนบางคนแล้วผมรู้เลยเขาสอนผิดนะครับผมปิดทันทีแล้วผมไม่อ่านหนังสือเขาด้วยผมไม่อยากยุ่งกับคำสอนเหล่านั้นเพราะจะใส่คำโกหกและคำหลอกลวงเข้ามาในใจและทำร้ายชีวิตของผมได้ผมขอไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นเราต้องเปลี่ยนความคิดของเราให้เป็นไปตามพระคัมภีร์เติมเต็มความคิดและหัวใจของเราด้วยพระวจนะของพระเจ้าโรมบทที่12ข้อ2บอกว่าอย่าดำเนินชีวิตตามอย่างคนในโลกนี้คนในโลกนี้เขาดำเนินชีวิตด้วยเนื้อหนังความบาปมารซาตานสิ่งที่ผิดแต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจของท่านใหม่แล้วท่านจึงจะสามารถพิสูจน์และยืนยันได้ว่าสิ่งใดคือพระประสงค์ของพระเจ้าคือพระประสงค์อันดีอันเป็นที่พอพระทัยและสมบูรณ์พร้อมของพระองค์เราจะเปลี่ยนแปลงจิตใจความคิดเราได้ยังไงครับ ให้พระวจนะและพระวิญญาณมาล้างความคิดของเรา นี่เป็นเหตุผลที่ผมรักพระวจนะมากผมเป็นคนที่รักพระคัมภีร์มากเลยอยากศึกษาอยากเรียนอยากสอนอยากนำไปแบ่งปันกับพี่น้องผมเป็นคนที่รักไฟของพระเจ้ามากเพราะไฟเข้ามาล้างความคิดของผมช่วยผมให้หลุดออกจากโซ่ตรวนผมอยากจะใส่เข้าไปในหัวใจของผมความรักของพระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์อยากจะเต็มล้นด้วยพระวิญญาณอยู่ตลอดเวลาและเต็มล้นไปด้วยความรักพระวิญญาณเป็นผู้ประทานความรักพระวิญญาณเป็นผู้ประทานผลของพระวิญญาณให้แก่ผม โรมบทที่5ข้อ5บอกเราไม่ละอายที่จะมีความมั่นใจเช่นนี้เพราะว่าความรักของพระเจ้าได้หลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของเราโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งประทานแก่เราความรักของพระเจ้าเข้ามาในจิตใจของเราผมอยากหนุนใจพี่น้องให้เป็นผู้ที่รักพระวิญญาณเต็มล้นด้วยพระวิญญาณขอพระวิญญาณเข้ามาล้างความเกลียดความขมขื่นใจความไม่พอใจความโกรธความไม่ให้อภัยออกไปให้หมดและเติมเต็มให้เรารักศัตรูได้ให้เรารักคนที่ไม่น่ารักได้นี่เป็นเหตุผลที่อาจารย์เปาโลหนุนใจเราบอกว่าให้เราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ เรารักคนด้วยตัวเราเองไม่ได้นะครับพระวิญญาณต้องเป็นผู้ช่วยเราเอเฟซัสบทที่5ข้อ18บอกว่าอย่าเมาเหล้าองุ่นเพราะมันจะทำลายชีวิตของท่านแต่จงเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าเราดำเนินชีวิตที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณผมวางมือให้สมาชิกทุกอาทิตย์ให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณผมอยากเห็นพี่น้องเต็มล้นด้วยพระวิญญาณพูดภาษาแปลกๆถูกแตะด้วยไฟล้างเอานิสัยไม่ดีความคิดไม่ดีการโกหกออกไปคำสาปแช่งออกไปโซ่ตรวนออกไป และจะเต็มด้วยผลของพระวิญญาณเราควรจะเต็มล้นด้วยพระวิญญาณและยินยอมต่อพระวิญญาณในการดำเนินชีวิตผมอยากจะหนุนใจพี่น้องให้ไปฟังคำสอนชุดที่เรียกว่าดำเนินชีวิตในพระวิญญาณบริสุทธิ์รายละเอียดอยู่ในนั้นกาลาเทียบทที่5ข้อ22 23บอกว่าส่วนผลของพระวิญญาณนั้นคือความรักความยินดีสันติสุขความอดทนความกรุณาความดีความซื่อสัตย์ความสุภาพอ่อนโยนและการรู้จักบังคับตน เรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลยเราควรจะดำเนินชีวิตที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และมีผลของพระวิญญาณเต็มหัวใจของเราด้วยความอ่อนโยนความสุภาพรู้จักบังคับตนความกรุณาความดีความชอบธรรม เราควรจะดำเนินชีวิตแบบนั้นนะครับพี่น้องอีกสิ่งหนึ่งที่เราควรจะเต็มล้นอยู่ในความคิดจิตใจจิตวิญญาณของเราเราไม่ยอมรับสิ่งแง่ลบเข้ามาในชีวิตของเราก็คือสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเราขอสติปัญญาจากพระเจ้าพระเจ้าอยากจะให้ของดีแก่เรายากอบบทที่1ข้อ5บอกแต่ถ้าใครในพวกท่านขาดสติปัญญาให้คนนั้นทูลขอจากพระเจ้าผู้ประทานให้กับทุกคนด้วยพระทัยกว้างขวางและไม่ทรงตำหนิแล้วเขาจะได้รับตามที่ทูลขอพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าอยากจะประทานสติปัญญาให้เราเราต้องขอพี่น้องเราไม่ควรจะเอาตาของเราใจของเราความคิดของเราไปโฟกัสหรือมองสถานการณ์แง่ลบหรือคนที่เป็นคนแง่ลบในชีวิตของเราที่มาแกล้งเรามาวิจารณ์เรามาทำให้เรามีปัญหา หรือรายงานของแพทย์ในแง่ลบเราไม่ควรจะไปมองสิ่งเหล่านั้นอย่ายอมให้มันเข้ามาในหัวใจของเราแต่เราควรจะขอพระเจ้าให้เติมหัวใจของเราด้วยสิ่งที่ดีของประทานของขวัญที่ดีที่มาจากสวรรค์ของประทานจากสวรรค์เป็นของประทานที่สมบูรณ์แบบและดีขอพระเจ้าสิครับขอทุกวันเลยขอพระเจ้าประทานสิ่งดีเข้ามาในหัวใจของเราความคิดของเราแมทธิวบทที่7ข้อ11บอกว่าเพราะฉะนั้นถ้าพวกท่านเองผู้เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีแก่ลูกของตนยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์จะประทานสิ่งดีแก่พวกท่านที่ขอต่อพระองค์ผมขอทุกวันเลยนะครับผมขอการเจิมมากๆขอความเข้าใจในพระคัมภีร์สติปัญญาความรักความอดทนนานขอพระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตขอให้มีความเชื่อมากๆขอมีความรักมากๆผมขอพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาขอของประทานขอพระคุณขอความโปรดปรานของพระเจ้าเข้ามาในหัวใจของผมเกิดความเชื่อมากขึ้นพระเจ้าประทานสิ่งดีให้แก่เราพระเจ้าไม่เคยประทานสิ่งชั่วร้ายให้แก่เราพระเจ้าเป็นพระเจ้าแสนดี ยากอบบทที่1ข้อ17ของประทานที่ดีและเลิศทุกอย่างนั้นมาจากเบื้องบนคือมาจากพระเจ้าผู้สร้างแห่งบรรดาดวงสว่างในพระองค์ไม่มีการแปรปรวนหรือเงาของการเปลี่ยนแปลงเลย สรุปนะครับชีวิตของเราเราไม่สามารถไปกำหนดสิ่งภายนอกว่าคนอื่นเขาจะพูดอะไรกับเราแกล้งเรานินทาเราปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรมต่อเรา เราไม่สามารถไปกำหนดการกระทำของคนอื่นความคิดของคนอื่นเรามีศัตรูอยู่ในตัวของเราคือความบาปและมีศัตรูที่อยู่รอบข้างเราและพยายามเข้ามาคือมารซาตานและผีร้ายวิญญาณชั่วและระบบของโลกนี้เราอยู่ในสงครามการที่จะต่อสู้สงครามนี้ได้และชนะได้ก็คือเราต้องรักษาใจของเราให้เชื่อว่าพระเจ้า รักเราอยู่ฝ่ายเราอยู่ในตัวเราและพระองค์จะสู้สงครามแทนเรา เราต้องเต็มล้นหัวใจของเรารักษาหัวใจของเราและความคิดของเราด้วยความเชื่อสัจธรรมความจริงสิ่งดีความรักความเมตตาการให้อภัยสติปัญญาจากพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวจนะของพระเจ้าและพระสัญญาของพระเจ้าอย่ายอมให้สิ่งแง่ลบเข้ามาอยู่ในหัวใจและความคิดของเราเด็ดขาด เตะมันออกไปสั่งมันออกไปเอาแต่สิ่งดีของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตเข้ามาในใจของเราให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์มีฤทธิเดชมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างและพระองค์มีฤทธิเดชที่สามารถชนะ สงครามในชีวิตของเราได้เราเอง ไม่มีฤทธิเดชพอที่จะทำดังนั้นเมื่อเราประสบปัญหาข้าแต่พระบิดาเจ้าปัญหาที่มันรู้สึกมันล้นเหลือที่เราจะสู้ได้เราจะไม่ยอมให้สิ่งเหล่านั้นมาขโมยสันติสุขความเชื่อความวางใจในพระองค์ออกไปจากชีวิตของเรา เราจะยังพักสงบในพระองค์เพราะเราวางใจว่าพระองค์จะสู้สงครามให้แก่เรา เราขอเติมหัวใจของเราให้เต็มขอพระองค์เทความรักลงมาที่เราจะรักคนอื่นและให้อภัยคนที่ทำร้ายเราที่เราจะแสดงความเมตตาต่อศัตรูของเราเต็มไปด้วยความเชื่อเต็มไปด้วยความวางใจและพระสัญญาของพระเจ้าเต็มไปด้วยสติปัญญาว่าเมื่อเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นรอบตัวเราไม่ว่าจะมาจากมนุษย์มาจากมารหรือมาจากอะไรก็ตามหรือระบบของโลกนี้เราจะมีสติปัญญาในการต่อสู้ปัญหาเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ผมเชื่อว่าพี่น้องจะนำคำสอนนี้ไปปฏิบัตินะครับและเชื่อว่าพี่น้องจะมีชัยชนะตลอดชีวิตของพี่น้องเราวิ่งเข้าไปสู่เส้นชัยตามองไปที่เส้นชัยนะครับพี่น้องจะอยู่เพื่อพระเจ้าอยู่เพื่ออาณาจักรของพระเจ้าและจะมีรางวัลถาวรในสวรรค์นิรันดร์กาลเพราะพี่น้องเชื่อฟังพระเจ้ามีความเชื่อและอยู่เพื่ออาณาจักรของพระเจ้านะครับขอบคุณครับ ขอทักทายมาจากที่ US Capitol ที่ Washington DC ในสหรัฐอเมริกา 2 ทิโมธีบทที่3ข้อ16ถึง17บอกว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการแก้ไขสิ่งผิดและการอบรมในทางชอบธรรมเพื่อคนของพระเจ้าจะมีความสามารถและพรักพร้อมเพื่อการดีทุกอย่างผมเชื่อว่าพระเจ้าสอนพี่น้องอบรมพี่น้องในทางชอบธรรมพี่น้องจะนำคำสอนไปปฏิบัติในชีวิตพี่น้องจะเกิดผลเติบโตฝ่ายวิญญาณเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์และมีพระพรมากมายเป็นพระพรแก่นานาชาติและพี่น้องจะมีชัยชนะในชีวิตนะครับฟังคำสอนตอนอื่นๆในชุดนี้และแบ่งปันคำสอนให้เพื่อนๆฟังรักพี่น้องนะครับ ในวันเพนเทคอสต์พระเจ้าเทไฟของพระองค์ลงมาในห้องชั้นบน พระเจ้ายังไม่ได้ปิดสวรรค์พระองค์ยังเทไฟของพระองค์ลงมาในปัจจุบันนี้ ขอพระเจ้าเมตตาเทไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาในประเทศไทยในประเทศ Lao กลุ่มคนไทยคน Lao ทั่วโลก และนำการฟื้นฟูเข้ามาในชีวิตของลูกของพระองค์ ผู้ที่กระหายหิวพระเจ้า จะได้พบพระองค์ และไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงเผาผลาญอยู่ภายในทำให้ชีวิตบริสุทธิ์และเกิดผลในอาณาจักรของพระเจ้า ขอสวรรค์เปิดออก และเทพระคุณและไฟของพระองค์ลงมาบนชีวิตของพี่น้อง และพี่น้องจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเกิดผลมากขึ้นมีฤทธิเดชมากขึ้นมีความรักและความเชื่อมากขึ้น ขอสวรรค์ส่งพี่น้องออกไปเป็นพระพรแก่คนมากมาย และประกาศข่าวประเสริฐ และพระเยซูทรงได้รับเกียรติผ่านชีวิตของพี่น้อง